สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแบ่งปันสูตรมะม่วงกวน ช่วงนี้เป็นฤดูมะม่วงแล้วก็สุกเยอะเลยค่ะสำหรับใครที่มองหาสูตรมะม่วงกวน แนะนำสูตรนี้เลยค่ะ เป็นสูตรที่ทำง่าย บอกละเอียดทุกขั้นตอน ดูจบคลิปสามารถทำตามได้เลยนะคะ ไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะมาเตรียมมะม่วงก่อนนะคะ ในวันนี้เราใช้เป็นมะม่วงที่สุกงอม แต่สีของมะม่วงจะเป็นสีแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำมะม่วงมาล้างน้ำให้สะอาด ในส่วนของมะม่วงแนะนำให้ล้างน้ำให้สะอาดด้วยนะคะ เพราะมะม่วงได้ตกลงพื้นอาจจะมีเศษดินเศษหญ้าติดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ล้างมะม่วงสะอาดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมะม่วงมาปอกเปลือกแล้วก็แยกเอาเฉพาะเนื้อมะม่วงค่ะ ส่วนในขั้นตอนการปอกเปลือกมะม่วง เราจะใช้วิธีการแกะลอกออกแบบนี้นะคะ ถ้าเรานำมะม่วงที่สุกงอมมาทำจะทำง่ายแบบนี้เลยค่ะ พอปอกเปลือกมะม่วงเสร็จเราก็จะนำมะม่วงมาสับให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เพราะเวลาที่เรานำไปปั่นจะได้ปั่นง่าย หรือในขั้นตอนนี้ใครจะไม่สับก็ได้นะคะ เอาตามถนัดตัวเองเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แยกเอาเฉพาะเนื้อมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาแบ่งปั่นค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้แนะนำให้ปั่นมะม่วงให้ละเอียด เพราะเราจะได้เนื้อมะม่วงกวนที่ละเอียดค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะปั่นมะม่วงให้ละเอียดเสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ พอเราปั่นมะม่วงละเอียดดี จากนั้นเราก็จะนำไปเทใส่กระทะ ในวันนี้เราจะใช้เป็นกระทะในการกวนนะคะ จะได้สะดวกง่าย แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นหม้ออย่างอื่นได้ค่ะ แต่ในวันนี้เราทำเยอะนะคะ เราก็เลยต้องใช้กระทะค่ะ ในส่วนของเบอร์กระทะที่ใช้ในวันนี้เราใช้เป็นเบอร์ 22 นะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะปั่นมะม่วงให้หมดเสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั่นมะม่วงเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็ได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะนำมาตั้งไฟแล้วก็กวนค่ะ ส่วนการใช้ไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลาง ในขั้นตอนการกวนแนะนำให้กวนตลอดเวลานะคะ แล้วก็กวนให้ถึงก้นกระทะ เนื้อมะม่วงจะได้ไม่ติดก้นกระทะค่ะ สำหรับในขั้นตอนการกวนมะม่วง แนะนำให้ใส่เสื้อแขนยาว ใส่ถุงมือด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญให้ใช้ไม้พายที่มีด้ามยาวค่ะ ในช่วงที่เรากวนมะม่วง ถ้ามะม่วงเดือดผุดๆขึ้นมานะคะ ระวังกระเด็นใส่ตัวเองด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะกวนไปจนกว่ามะม่วงจะได้ที่ ตอนนี้เราก็ได้กวนมะม่วงมาจนเดือดผุดๆแบบนี้แล้วนะคะ แต่ยังใช้ไม่ได้ค่ะ เราจะกวนต่อไปอีกนะคะ จนกว่าเนื้อมะม่วงจะข้นหนืดขึ้นมากว่านี้ค่ะ หรือในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะใช้แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าจะขึ้นรูปยากหน่อยนะคะ เพราะเนื้อมะม่วงไม่ข้นหนืดค่ะ สำหรับวิธีการสังเกตก็ง่ายๆนะคะ ให้เราใช้ไม้พายตักขึ้นมา แล้วก็ให้สังเกตที่เนื้อมะม่วงค่ะ ถ้าไหลเป็นสายก็แสดงว่ายังใช้ไม่ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้กวนมะม่วงมาได้สักพักแล้วนะคะ ในส่วนของเนื้อมะม่วงก็ใช้ได้แล้วค่ะ มีความข้นเหนืดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส ปิดแก๊สเสร็จเราก็จะนำไปเปลี่ยนในภาชนะใหม่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เทมะม่วงทั้งหมดใส่ลงไปในชามแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาเทใส่ถาดที่เราเตรียมไว้ค่ะ สำหรับถาดที่ใช้ในวันนี้เราใช้เป็นถาดสแตนเลสแบบนี้ค่ะ ก็ล้างน้ำให้เปียกเล็กน้อย เพื่อกันถุงพลาสติกลื่นนะคะ สำหรับถุงพลาสติกที่ใช้ในวันนี้เราใช้เป็นถุงร้อนที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็นำมาตัดให้ได้ขนาดเท่ากับตัวถาดที่เราใช้ค่ะ จากนั้นก็ให้เราเทมะม่วงนะคะ ใส่ลงไป การที่เราใช้ถุงพลาสติกรองแบบนี้จะทำให้เราแกะง่ายกว่าที่เราไม่รองถุงพลาสติกนะคะ พอเทมะม่วงลงไปเสร็จเราก็จะใช้กระบวยเกลี่ยให้ทั่วถาด สำหรับในขั้นตอนนี้แนะนำอย่าทำแผ่นบางเกินไปหรือว่าหนาเกินไปนะคะ ถ้าบางเกินไปก็จะทำให้เราแกะยาก แต่ถ้าหนาเกินไปก็จะทำให้แผ่นมะม่วงแห้งช้าค่ะ แนะนำให้ทำความหนาอยู่ที่ประมาณ 2-3 มิลค่ะ พอเวลาเขาแห้งตัวเขาจะมีขนาดที่พอดี สำหรับคนไหนที่ยังไม่เคยทำนะคะ ก็สามารถทำได้ลองผิดลองถูกได้นะคะ อันนี้ก็ไม่สูตรไม่ตายตัวนะ ลองทำกันดูค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้กระบวยเกลี่ยให้แผ่นมะม่วงของเรามีขนาดที่ความหนาบางใกล้เคียงกันนะคะ เพราะตอนที่เรานำไปตากแดดแผ่นมะม่วงของเราจะได้แห้งเสมอกันดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เกลี่ยแผ่นมะม่วงของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย ต่อไปเราก็จะนำมาเทใส่ถาดที่ไม่มีถุงพลาสติกรองนะคะ อันนี้เราจะทดสอบให้ดูค่ะ ว่ามันจะแกะยากหรือไม่ยากตอนที่มันแห้งนะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่ลงไปเสร็จเราก็จะใช้กระบวยนะคะ เกลี่ยให้แผ่นมะม่วงของเรามีขนาดที่เท่ากัน แนะนำให้ทำแผ่นหนาไว้นะคะ ถ้าทำแผ่นบางมากเวลาแห้งจะแกะยากมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลย จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปทำจนกว่ามะม่วงของเราจะหมดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะนำไปตากแดดค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะตากแดดอยู่ที่ทั้งวัน เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาเก็บค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตากแผ่นมะม่วงไว้ทั้งวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บไว้ก่อน พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราค่อยจะมาแกะลอกออกจากถุงพลาสติกค่ะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะในส่วนของแผ่นที่เราไม่ได้ใช้พลาสติกรองให้ดูก่อนค่ะ สำหรับในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ได้ลองแกะดูแล้วน่าจะแกะยากมากเลยค่ะ อันนี้คือแห้งมากเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำแผ่นหนากว่านี้ก็จะลอกง่ายหน่อยนะคะ สำหรับเราอันนี้ก็ทำแผ่นบางมาก แล้วก็ใช้เวลาตากนาน ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับมือใหม่ไม่แนะนำให้ทำดีกว่านะคะ แนะนำให้ใช้ถุงพลาสติกรองจะได้ทำง่ายค่ะ ต่อไปเราจะมาแกะแผ่นที่เราใช้ถุงพลาสติกรองนะคะ อันนี้ก็จะแกะง่าย แต่ในขั้นตอนนี้เราใส่ถุงมือจะแกะยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้ขอถอดถุงมือก่อนนะคะ ใช้ถุงมือแล้วแกะไม่ถนัดเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ได้ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ การใช้มือแบบนี้ก็จะทำให้เราลอกหรือว่าแกะในส่วนของแผ่นมะม่วงได้ง่ายมากกว่าที่เราใช้ถุงมือค่ะ พอเราแกะมาได้ครึ่งแผ่นแล้วนะคะ เราก็จะใช้วิธีการพับลงแบบนี้ แล้วก็กดดึงแผ่นพลาสติกแบบนี้นะคะ ก็สะดวกและง่ายดีค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะทำให้เสร็จ เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ พอแกะลอกแผ่นมะม่วงเสร็จแล้วเราก็จะนำมาตัดให้ได้ขนาดตามต้องการ จากนั้นก็ให้เราม้วนค่ะ ในส่วนของขนาดแผ่นอันนี้ก็สามารถตัดได้ตามความชอบ หรือใครจะม้วนหรือจะพับก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เอาตามความชอบของตัวเองเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราก็จะทำไปจนกว่าจะเสร็จ เสร็จแล้วค่อยมาดูกันค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการทำมะม่วงกวน สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย อยากให้ไปลองทำกันดูค่ะสำหรับในขั้นตอนนี้ใครจะนำไปตากแดดอีกรอบก็สามารถนำไปตากได้นะคะ แต่วันนี้แดดไม่มีเราก็จะนำเก็บใส่กล่องไว้ก่อนค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ